อ่าเป็น <laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคอยู่กับพี่เจครับทุกคน สวัสดี อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello Hi อ่า my name is J ครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ แคปรูปหน้าจอเลย อ่า สวัสดีทุกคน สวัสดี อยู่กับพี่เจครับ พี่เจ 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 <laughs> แคปรูปหน้าจอนะ ขอแอคนิดนึง <laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับผม ก็อ่า Hello Hi my name is J ครับ อ่า วันนี้ก็อยู่นี่เลยครับบิ๊กซีครับ พี่เจก็มาขายของครับผม อ่า น้อง กาลยา กาลยา สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจเนาะ กาลยา สวัสดีครับ อ่า พี่เจอยู่บิ๊กซี อยู่บิ๊กซีครับ ก็อ่า น้องยู สวัสดีจ้า น้องยู สวัสดี อยู่กับพี่เจ พี่เจ พี่เจ Hello Hi my name is J ครับ นี่ Hello Hi สวัสดีทุกคน น้องอ่ารอน น้องที สวัสดีครับผม น้องอ่ารอนทีนะครับ อ่า เดี๋ยว น้องปีใหม่ สวัสดีครับ น้องปีใหม่ อ่า เด เด สวัสดีจ้ะ เราชื่อปีใหม่นะ อยู่ป สี่ สวัสดีครับผม อ่า กับพี่เจ พี่เจก็อยู่บิ๊กซีเนาะ อยู่ที่บิ๊กซีครับ เราชื่อปีใหม่ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีอยู่กับพี่เจฮะ พี่เจก็อยู่บิ๊กซีครับทุกคน อยู่บิ๊กซีก็เดี๋ยวพา ไปชมอะไรกันดีกว่าเนาะ อืม มันอ่านว่าลนนาทีใช่ไหมอ่ะ โอเค อ่า บอกเป็นภาษาพิมพ์เป็นภาษาไทยบอกพี่เจบ่อยๆนะ น้องลนนาที สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่พี่เจอ่านจะแบบปรากฏภาษาอังกฤษที่แบบ อ่ะเพื่อ ไม่รู้เรื่องเลย ภา <laughs> ษาอังกฤษพี่เจไม่ค่อยเป็นครับ พี่อยู่ที่ไหน พี่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวพี่เจพาเดินชมอะไร เดี๋ยวตัด ตัดไปกล้องหลังเนาะ ว้าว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 อ๋อมาอยู่กับพี่เจมา เจพามาเดินมาดูสกูตเตอร์เนี่ย แมวผมก็เทแล้วลนลนหน้าที่ เออ โอเค แล้วเป็นดีดีสกูตเตอร์ ภาพชัดเลย ภาพชัดปะอันนี้เป็นสกูตเตอร์นะนี่น่ารักดี เออ เป็นสกูตเตอร์หยอดเหรียญน่ะ อันนี้ก็น่ารักมากเห็นปะสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ แล้วเป็นสกูตเตอร์หยอดเหรียญเนาะเราก็หยอดเหรียญแล้วก็ใช้ใช้ได้เลย ก็สิบบาทครับเอาตัวสิบบาท น่ารักมาก สวัสดีทุกคน สวัสดี ก็อ่าเขาก็จะนี่ขี่ได้ตรงนี้อ่ะน่ารัก ก็หยอดเหรียญหนึ่งสิบบาทเนาะเราจะวิ่งได้เลยครับ วิ่งเนี่ยเต๊ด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 นะอ่า เป็นดีดีสกูตเตอร์ กดติดตามแล้วครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสวัสดีป่าคันนี้อ่ะดูคันนี้คันนี้สีเขียวนี่น่ารักป่ะอ่าเป็นสกูตเตอร์เนาะสกูตเตอร์แมวหมูฮ่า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 หมูฮ่าฮ่าพี่สอนทำไลฟ์สดหน่อยไลฟ์สดผู้ติดตามอ่าห้าสิบคนสามารถไลฟ์ได้แล้วครับทุกคน ก็อันนี้ก็อ่าวิ่งได้